สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้เบนซ์พามาชมบรรยากาศของริมแม่น้ำมูลอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ข้างหน้าเรานี่คือแก่งสะพือนะครับ เป็นแก่งหินนะครับ ตลอดแนวแม่น้ำมูลเลยนะครับ จะเป็นเกาะแก่งหิน ช่วงน้ำก็จะมีน้ำไหลแบบนี้ที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ ส่วนหน้าที่น้ำแห้งขอดจะมีโขดหินนะครับ ปรากฏขึ้นมา เต็มแม่น้ำมูลเลยนะครับ ตลอดฝั่งนี้จนถึงฝั่งโน้นเลยนะครับ เป็นบรรยากาศของธรรมชาติรังสรรค์ขึ้นมา ให้เราได้รับชมความสวยงามกันนะครับ วันนี้ผ่านมานะครับ มีโอกาสมาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ แน่นอนครับช่วงนี้ก็นักท่องเที่ยวก็จะมีน้อยลงนะครับ เพราะว่าเนื่องด้วยน้ำที่ไหลเชี่ยวนะครับ ไม่เหมาะต่อการลงเล่นน้ำเหมือนช่วงสงกรานต์นะครับ สงกรานต์นี่จะแบบ popular มากนะครับ ช่วงสงกรานต์ค้าขายเอ่ยอะไรเอ่ยแบบเศรษฐกิจดีมากนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นการหาปลาของวิถีชีวิตชาวบ้านซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ อย่างท่านผู้ชมจะเห็นนี้ผมเห็นมองไกลๆตรงโน้นนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูว่าเขาทำอะไรกันนะครับ ฝั่งโน้นที่เห็นร่มสีต่างๆนะครับ ก็จะเป็นการใส่เบ็ดนะครับ ปักเบ็ดนะครับ หรือว่าตีเบ็ดนะครับมาเรื่อยๆเลยนะครับ ตลอดริมแม่น้ำนะครับ ธรรมชาติยังคงอุดมสมบูรณ์นะครับ ปลาหลากหลายชนิดนะครับ ปลาแม่น้ำปลาคังปลาเคิง ปลาต่างๆนะครับ ที่อยู่กับแม่น้ำก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์ให้เราได้หากันนะครับ มาฝั่งนี้ก็จะเป็นการทอดแหนะครับ นั่งเรือมากลางลำแม่น้ำมูลนะครับ นี่ก็จะมีการลงทอดแหบ้างนะครับ ทอดแหซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าปลาเขาจะว่ายทวนน้ำนะครับ ก็จะมาหว่านแหดักปลานะครับ ขณะนี้ก็ฟ้าครึ้มๆนะครับ เมฆฝนกำลัง ก่อตัวขึ้นมานะครับ แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคในการ ดำรงชีวิต ด้วยการหาปลานะครับ สุดยอดมากครับ ท่านนี้ก็ลอยน้ำเลยนะครับ น้ำก็จะไม่ลึกนะครับ ช่วงนี้น้ำจะเป็น ไหลตาม เป็น ตรงนี้ก็จะเป็นโค้งนะครับเนี่ย เป็นโค้งของแม่น้ำมูลนะครับ ไหลจากอุบลราชธานีนะครับ ช่วงนี้ก็จะไหลมาอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ ไหลมาเรื่อยๆนะครับ ความยาวเนี่ยเป็นแบบ ยาวสุดๆ ตรงนี้จาก ไปถึงตรงโน้นเนี่ย เป็นกิโลนะครับ เป็นกิโลได้เลยนะครับ ช่วงแม่น้ำมูลในอำเภอพิบูลเนี่ยเป็นช่วงที่แบบ กว้างที่สุดของลำแม่น้ำมูลเลยก็ว่าได้นะครับ กว้างมากๆเลยตรงนี้ครับ นี่คือความสวยงามของธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติทำให้เรามีทุกอย่างนะครับ อยู่กับธรรมชาติอยู่กับความสุขนะครับ โอ้โห นี่ครับ วิถีชีวิตนะครับ หาปลานะครับ นี่ครับ หว่านเข้าไปครับ ตั้งท่าแล้ว ช่านี่เลยครับ สุดยอดครับนี่วิถีชีวิตนะครับ โอ้โห สุดยอดครับ เดี๋ยวผมต้องกลับบ้านก่อนนะครับ ฝนตั้งเค้ามาแล้ว ความสวยงามนะครับ ก้อนเมฆอันมหึมา โอเค ชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเบนซ์ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปชมคลิปต่างๆในทาง ช่องของเราจะนำมาเสนอจะเป็นคลิปอะไรนั้นโปรดติดตามนะครับ วันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ